เงินก้อนสุดท้ายกับรถคันแรก ฟังดูมันภูมิใจนะคะ กับคำว่ารถคันแรก แต่มันดูหดหู่เหลือเกินนะคะ กับคำว่าเงินก้อนสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้คุณภูมิใจกับรถคันแรกค่ะ และยินดีกับเงินก้อนสุดท้ายที่เก็บมาตลอดชีวิต จงใช้มันอย่างคุ้มค่ากับการซื้อรถสักคัน และถ้าคุณคิดว่าต้องการซื้อรถไปใช้ ไม่ได้ซื้อซากรถไปจอดหน้าบ้าน โปรดฟังสักนิดและคิดตามนะคะที่รัก สำหรับคันนี้นะคะ ก็มาดูกันนะคะทุกคนว่ามันจะตอบโจทย์คุณได้ไหม มันจะคุ้มค่ากับการจ่ายเงินไหมกับรถปลดป้ายรถเงินสดคันนี้ค่ะ สำหรับเราอ่ะอยากให้ลูกค้ารู้สึกเกินคุ้ม และคุณต้องตัดสินใจละค่ะว่ามันคุ้มไหมกับรถคันนี้ รถแท็กซี่โอเวอร์ฮอลรถแท็กซี่สไตล์ครูมนก่อนปรับสภาพนะคะ ก่อนทำสีก่อนนำไปบิ้วภายใน ก่อนตกแต่งภายนอกภายในค่ะ คันนี้โฉมตรงรุ่นนะคะ Toyota Altis ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นแหละค่ะ เครื่องยนต์ดูโอเกียร์ออโต้นะคะ ปลดป้ายได้ป้ายขาวรถบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ มาตรวจสภาพกันนะคะทุกคนว่าเบื้องต้นรถที่คัดมาเนี่ยก่อนถึงมือช่างเนี่ยก่อนปรับสภาพว่าเครื่องดีบอดี้เดิมๆไหม ดูรอบคันนะคะทุกคน ชุดแต่งที่มากับรถเนี่ยมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะคะ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเพิ่มให้ก็คือจะใส่ให้ครบค่ะ มีสเกิร์ตหลังให้ มีสปอยเลอร์ให้ ติดกันรอยกันสาดติดฟิล์มให้ เปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่นะคะ และเดี๋ยวคันนี้มีครีบฉลามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ สภาพโดยทั่วไปถือว่าสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราโฟกัสที่คอนโซลหน้านะคะ ไม่ขาดนะคะทุกคน เพราะถ้าขาดเนี่ยเราก็จะหุ้มให้ใหม่ค่ะ เบาะไม่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเบาะขาดเราก็หุ้มใหม่อยู่แล้วค่ะสำหรับวิทยุตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะ ทุกคนจะได้รองรับโซเชียลได้ค่ะ แอร์เย็นค่ะ รถทุกคันเน้นให้แอร์เย็น แตรก็ต้องดังนะคะ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของรถปลดป้าย แตรไม่ค่อยดังค่ะ เดี๋ยวถ้าแตรไม่ดังยังไง เราให้ทีมช่างนะคะเช็ค เพราะว่าแค่บางคันก็แค่เปลี่ยนแพแตรใหม่ก็ไม่ถึงหลักพันค่ะ ก็โอเคแล้ว หรือมันเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้แตรดังค่ะ ในเรื่องของแตรนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทุกคนเวลาขับขี่ และทุกจุดนะคะ เราก็พยายามที่จะจัดให้จุดต่างๆ ได้ใช้งานได้ครบค่ะทุกคน ในเรื่องของแอร์ แอร์ก็ต้องเย็นค่ะ เพราะหลายคันอาจจะเจอปัญหาคอมแอร์เสื่อมสภาพ หรือตู้แอร์ ท่อแอร์ น้ำยาแอร์ โอ้ยจีปาถะค่ะทุกคน มันก็มีโอกาสเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนั่นแหละค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ เราก็จะดูแลให้ค่ะ สบายใจได้นะคะทุกคน ก็เรียกได้ว่าเก็บงานภายในให้พร้อมใช้อะค่ะ เทียบรถบ้านมือสองอะค่ะ ก็เวลาเพื่อนคุณขึ้นรถมานะคะ ก็จะได้ไม่อายเขาเนาะ ทีนี้เราไปดูห้องเครื่องกันก่อนค่ะ เพราะมันคือหัวใจหลักนะคะทุกคน อันนี้เครื่องเดิมๆมานะคะ เดี๋ยวต้องเข้าอู่ทำการโอเวอร์ฮอลทำการฟิตเครื่องช่วงล่างเนาะอีกทีหนึ่ง และเดี๋ยวล้างห้องเครื่องให้แจ่มๆ ไม่ต้องห่วงค่ะ เก็บงานสายไฟ wiring สายไฟให้เรียบร้อย ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องพวกของเหลวต่างๆ เราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนให้พร้อมใช้งานตรงนี้นะคะ สำหรับ ห้องเครื่อง ที่เราจะต้องตรวจเช็คนะคะ รอบๆเลยโครงสร้างหลักๆของตัวรถนะคะ ของตัวถังต่างๆเนี่ยคานหน้า อาร์มซ้ายอาร์มขวานะคะ เช็คมาแล้วในเบื้องต้นนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ ต่างๆ รูกลมรูรีรูเหลี่ยมนะคะ ทุกคนอยู่สภาพเดิมไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ทุกคนนี่คือตรวจสอบให้แล้วสบายใจได้ ก็ถือว่าสวยมากนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกแผงจิ้งหรีดนะคะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หักไม่ได้แตกไม่ได้ขาดนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ทุกคนเม็ดอาร์ต่างๆ จุดต่างๆ รูกลมรูเหลี่ยมรูรีนะคะ มันอยู่สภาพเดิม น็อตฝากระโปรงก็ยังอยู่ยังครบนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้บ่งบอกได้ว่า ในเบื้องต้นรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะคะ สำหรับท่อไอดีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นแบบรถบ้านนะคะ ทุกคนแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ จะได้เป็นรถบ้านเต็มรูปแบบนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ทุกคนดูโครงสร้างหลักของรถ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าอาร์มซ้ายขวาแบบนี้เดิมๆค่ะน็อตต่างๆไม่ขยับเลยนะ หรือจะไปดูตรงจุดอาร์คตามฝากระโปรง หรือตาม ร่องรูต่างๆค่ะ จุดอาร์คก็คือรอยเชื่อมต่อระหว่างแผ่นเหล็กนะคะ ที่โรงงานเขายิงด้วยประจุไฟฟ้าค่ะ เพื่อเชื่อมต่อแผ่นเหล็ก ก็ยังหลงเหลือจุดอาร์คให้เห็นในสภาพเดิมๆนะคะ เอาละค่ะ พูดมาถึงตรงนี้ถามว่ารถคันนี้แต่งเสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์ทั้งภายในภายนอกฟิตเครื่องช่วงล่างพร้อมใช้งานแล้ว เบ็ดเสร็จราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับแท็กซี่โอเวอร์ฮอลค่ะ สเปคนี้ค่ะ คุณก็สามารถเลือกสีได้นะคะ สามารถแจ้งมาค่ะ มัดจำแค่ สามหมื่น บาท ที่เหลือก็ค่อยจ่ายในวันรับรถนะคะ เรามีบริการส่งถึงบ้านค่ะ โดยคิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ ทุกคน จี พี เอส กรุงเทพถึงบ้านท่าน ระยะทางกิโลเมตรละแค่ สิบ บาทนะคะสำหรับ ค่าขนส่งนะคะ ก็ราคานี้นะคะทุกคนสำหรับรถปลดป้ายสไตล์ครูมนรถแท็กซี่โอเวอร์ฮอลเราก็ถือว่าเกินคุ้มค่ะ ถูกกว่ารถบ้านแต่คุณภาพเทียบกันได้ พร้อมไปโฉบเฉี่ยวบนท้องถนนได้ไม่อายใครแน่นอนค่ะ มันคุ้มแน่นอนค่ะกับเงินก้อนสุดท้ายสำหรับรถคันแรกของคุณ สนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ เลือกสีแล้วก็แจ้งมาได้เลยนะคะทุกคน แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ